สวัสดีครับ พี่น้องบ้านนอกคอกควายครับ ผมสัญญากระสังครับแอดมินเพจบ้านนอกคอกควายนะครับ วันนี้พา
ควายตัวที่หนึ่ง
<laughs> พาเพื่อนๆมาดูนะครับ การตอน มาเรียนรู้การตอนกิ่งไผ่ซางหม่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศบ้านกลางไพรก่อนนะฮะบ้านกลางไพร บ้านกลางไพรนะครับที่มีต้นไผ่ซางหม่นอยู่รอบๆบ้านนะครับ ก็ถือว่ามีความชุ่มชื้น มีความร่มรื่นพอสมควรนะครับ นี่คือต้นไผ่ซางหม่นนะครับ ลักษณะเด่นของไผ่ซางหม่นก็คงจะเป็นเรื่องของลำต้นนะครับ ที่ค่อนข้างจะเป็นลำที่มีความแข็งแรงนะครับ ว่าอย่างนั้นแข็งแรงแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับไผ่ซางหม่นลักษณะเป็นลำตรงลำตรง สูงชะลูดนะครับ อันนี้เป็นไผ่ที่บ้านริมห้วยนะครับ ปลูกไผ่ซางหม่นไว้ประมาณ 2-3 ปีนะครับ ก็ให้ต้นลักษณะนี้ให้ต้นลักษณะนี้ก็สูงค่อนข้างสูงพอสมควรแล้วก็ได้ความร่มรื่นนะครับ ซึ่งผมนะครับแอดมินเพจบ้านนอกคอกควาย ผมสัญญากระสังเนาะได้สั่งกิ่งไผ่ซางหม่นนะครับ มาประมาณ 10 กว่ากิ่งนะครับ มาปลูกอันนี้คือ3ต้นแรก 3กอแรกที่ค่อนข้างจะได้ผลดีนะครับ นี่มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ ก็ปลูกเป็นแนวยาวๆไป นี่ก็ไผ่ซางหม่นแต่ว่ายังไม่ติดกำลังติดดี ก็ใช้วิธีการเอาน้ำเอาโอ่งน้ำมาอยู่ใกล้ๆกับต้นไผ่นะครับ แล้วเราก็ให้น้ำไปให้เพียงพอ ให้น้ำไปให้เพียงพอให้มีความชุ่มชื่นนะครับ ก็จะสามารถยืนต้นได้ สามารถรอดได้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนปลายนาบ้านริมห้วยนะครับ ที่เราตั้งใจจะให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกไผ่เป็นสวนไผ่ อยากให้มีไผ่นานาชนิดอยู่บริเวณนี้นะครับสำหรับพื้นที่สวนปลายนาบ้านริมห้วยอันนั้นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็น ไผ่กิมซุง กิมซุงก็เป็นไผ่ที่ให้หน่อ เป็นไผ่ที่ให้หน่อ สามารถเร่งหน่อได้ตลอดปีนะครับ ถ้ามีน้ำนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูฝั่งนู้นบ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านกระท่อมปลายนานะครับ บ้านกลางไพรที่จำลองให้มีความสดชื่น มีความร่มรื่น มีอากาศที่ดีนะครับ ก็มีกล้าไม้หลายๆชนิด มีต้นไม้หลายชนิดที่ทั้งเติบโตเองตามธรรมชาติ แล้วก็ทั้งที่เกิดขึ้นจากการปลูกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาเรียนรู้เรื่องการตอนกิ่งไผ่ซางหม่นโดยกูรูผู้รู้นะครับ นี่คืออยู่ในขั้นตอนการเตรียมการ สวัสดีครับ
สวัสดีลุงเช็ค
สวัสดีครับลุงเช็ค
สวัสดีครับ
อันนี้ขั้นตอน
ลุงเช็คกำลังห่วงบัวเนี่ย
ตระ ฮะ ตระกะเตะ ตระ อันนี้
ตระบัว
บัวลงไปบัว
นี่
ขุยมะพร้าว
เออ ขุยมะพร้าว
ขุยไหมบัว ตระขุยไหมบัว
ในตุ้ง กลองตุ้ง ขุยมะพร้าว
บัวตุ้ง
เตลา ขุย ขุยบัว
ไอ้ของแพงเนี่ยอาจารย์เพิ่ม ครับ
ขั้นตอนที่ 1 นะครับ องค์ประกอบ อันนี้ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวก็ซื้อจากท้องตลาดมาแล้วก็มาแช่น้ำ แช่น้ำกี่ชั่วโมงครับ
คืนหนึ่งครับ
แช่น้ำ 1 คืน แล้วก็มากรอกใส่ถุง มากรอกใส่ถุง เห็นไหมนะครับ ก็จะได้ถุงแบบนี้นะครับ นอกจากขุยมะพร้าว ก็ใช้ถุงแบบนี้นะครับ เชือกฟาง ยางยืดครับ นี่ต้องติว ต้องติว นี่อุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของเมื่อเตรียมถุงเรียบร้อย ครูเพิ่มครับ
ครับ สวัสดีครับ
เตรียมถุงเรียบร้อยทำยังไงครับ
เรามาเริ่มจากการเลือกกิ่งครับ
เลือกกิ่ง มีเทคนิคการเลือกยังไงบ้าง
เป็นกิ่งที่มัน ถ้าพูดถึงไซส์ก็ขนาดประมาณนิ้วก้อยครับ นิ้วก้อย นิ้วชี้ กิ่งที่มันชี้ออกประมาณ 45 องศา
ครับ
นี่แบบนี้ครับเนี่ย เราก็มาเริ่มตัดเช่น เนี่ยดูตรงนี้ กิ่ง
ตัวอย่าง
ลักษณะแบบนี้มันตอนได้ เราก็เริ่มจาก เขาเรียกว่าแต่งครับ
ตัดแต่งกิ่งก่อนนะครับ
แต่งเพื่อที่จะใส่ถุงชำ แต่งให้เรียบร้อยเลยครับ แต่งแบบนี้นะครับ แต่งแล้วก็ตัดปลาย ทำไมต้องตัดปลาย เพราะว่า
ยาวขนาดไหนปลาย
ประมาณสัก
กี่เซน เกือบเมตรอะ หนึ่ง โอ้ เมตรหนึ่ง
เพราะตัดเพื่อให้มัน
ตัดเพื่ออะไรครับ
กระตุ้นการเจริญเติบโตให้มัน อ๋อ เหมือนมันโดนทำลายครับ มันจะตายแล้ว
มันสิตายแล้ว มันต้อง
จะตายแล้วมันก็ต้องสร้างราก
ดิ้นรนเอาชีวิตรอด
ใช่ ปกติก็จะเสร็จแล้วก็จะเอามีดมา มาเลาะ เพื่อให้กิ่งมันง้างออก แต่วันนี้เรา
เราไม่มีมีด
ถ้าเลาะมันไม่ถ้าเลาะแล้วมันจะเสี่ยงก็คือ มันจะทำให้กิ่งมันหักง่าย เราก็ไม่ต้องเลาะ
ใช้วิธีไหนฮะ
ก็ตอนเลย
ตอนเลยโอ้
ใช้วิธีการมาตอนเลย
เดี๋ยวทดสอบตอนเลยไหมครับตอนโชว์เลยไหมฮะ
แต่เรา จะ ใช้เดี๋ยวจะตอนให้ดูครับ
เดี๋ยวคุณครูเพิ่ม จะทดสอบตอนกิ่งโชว์
ถ้าอยากให้มันออกเร็วต้องใช้น้ำยาเร่งรากครับ
น้ำยาเร่งรากหาได้จากไหน
หาได้จากร้านเกษตร
การเกษตรทั่วไป
คันบ่มีก็ถ้าไม่มีก็กะปิก็ได้ครับเพราะว่าในกะปิมันมีไอ พวกอะไรนะ
น้ำตาล
พวกโซเดียม
โซเดียม
แคลเซียมอะไรพวกนี้นะ หรือเครื่องดื่มชูกำลัง
เอ็มร้อย
เอามาป้าย
โอ้ไม่โฆษณาเนาะ <laughs> อะไรก็ได้ใช่ไหมทุกยี่ห้อ
อะไรก็ได้ เดี๋ยวจะตอนตัวนี้ให้ดูครับนี่ใกล้ๆนี่
โอเคครับ
มา กันเป็ดนะกันเป็ดบ่ ไรกระใส่ออนให้สิงสัตว์นะเนี่ยไอ้เจ้ามือทุก
ใกล้มากัน
นี่ ปึ๊บ เสร็จแล้วกันเนาะ กรีดครับนี่กรีด
นี่นุ่งเอ็มมาไกลกริดมาเติมเนี่ยเบปิด
นี่ กรีดแบบนี้นะ อันนี้เป็นการใช้เครื่องมือที่แบบ ประยุกต์เลยกรีดแล้วก็แหวกออก แหวกออกจังซี่นี่ เอาเนี่ยใส่จะเอานะ โอ้โหจะไม่ตัดให้ผมเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้มันก็ต้องตัดแหละเจ้านาย เดี๋ยวผมเตรียมก่อนนะครับ เพราะว่า นี่ อีก1 เดือนแล้วก็มาดูครับถ้าว่ามันออกรากปุ๊บเราก็เอาไปชำใส่ถุงเลยครับ โอ้โหอัตคัดมาก
1 เดือนบ่
ฮะ
รับรองผลไหมครับ1
ประมาณ
เดือนเนี่ย
ออกแน่นอน ยังไงก็ถ้าไม่ออกก็ ปล่อยมันทิ้งไว้นั่นเลยครับเดี๋ยวมันก็จะออกเอง
ไม่ออกคือไม่ออก
นี่ครับ แบบนี้ เสร็จแล้ว ปกติถ้า นี่เอาต่ำๆนี่เนาะ นี่เอาตรงนี้
ได้ครับ
หรือเอาตาม
ลงมาแล้วนี่เอาตัวนี้จริงๆตัวนี้มันสั้น สั้นแล้วมันจะมีผลเวลาเราเอาไป
ไปชำต่อใช่ไหม
ปลูก มันก็จะสั้นเนี่ยตัดแต่ง เอากาบใบมันออกครับ วันนี้ลำเพอได้วันนี้ ลิออกเพราะว่าตรงนี้เรามันจะออกรากนี่คุณสัญญาดูตรงนี้เนี่ย รากมันจะออกตรงนี้
เดินนั่ง
บริเวณ เนี่ยจุดนี้ครับรากมันจะออก
เราตัดมือ
เสร็จพอ เราได้แล้วก็ทาบใส่เลย
โอ้เมเดนเมนไลสุด
นะ
ไปตัดมือเต็งจะบึ้งเมนไลสุด
ทาบใส่เลยทาบใส่ แล้วก็หุ้มเลยครับแบบนี้ เนี่ย
ว่าจะเบิกแม่คือผู้ใดเน้นภายในนี้ได้
เนี่ยหุ้มให้มันมิดเลยครับ
คือผู้ใด ภายในนี้
มิดแล้วก็มัดนี่ พันสองรอบ พันสองรอบให้มันอยู่
จะเบิกแม่คือผู้ใด
นี่แล้วก็ดึงเลยครับ ดึงให้มันแน่น
มัดสองข้างใช่ไหม
สองข้างฝั่งนี้ด้วย ว่าเราดึงขนาดนี้กันเนาะ ปึ๊บ มันแบบดึงได้ครับ อีกตัวหนึ่งก็มาข้างหลังนี่ ข้างหลังก็สองรอบเหมือนกัน
เนี่ยตอนเบื่อวันนั้นใกล้บ่
พันเลย ไปดูย้อนหลังได้ครับไปดูคลิปในบ้านนอกคอกควายครับ ก็จะเจอวิธีการตอนนี่ก็รัดเลยครับ
รัดแน่นขนาดไหน
แน่นเลยครับเอาให้แน่นๆใช่
แน่นยินดีบ่
เพราะว่าไม่ให้มันเคลื่อนถ้ามันเคลื่อนแล้วมัน รากมันก็จะโยกตามเนี่ยแบบนี้อยู่ครับ
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
นี่ก็เรียบร้อยรอรากมันออก ก็
มีข้อพึงระวังยังไงบ้างมีเทคนิค ยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเวลาปิดตรงนี้คุณสัญญาเนี่ยไอ้ พลาสติกต้องใช้พลาสติกที่มันหนา เพราะว่าพลาสติกทุกวันนี้มันทำมาบางแล้วทีนี้เวลา หุ้มแบบเนี้ยมันไม่มิดจริงๆแล้วมันต้องอุ้มเพราะว่า น้ำมันจะไม่ระเหยออก
ไอ้โตแล้วนั่ง
ก็เวลาไอ้ล็อกแล้วก็เวลา นั่นน่ะก็เอามีดมาเฉาะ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 แล้วก็ดึงออกเลยแล้วก็ไปชำ เฉาะ
ชำใส่ถุง
อันนี้เป็น เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่ง ดูอีกอันหนึ่งตัวนี้เนาะ เนี่ยใกล้ๆกันเนี่ย
ก็ได้มันไอ้
นี่เริ่มจากการตัดแต่งกิ่งก่อนนะครับ
ตัดแต่ง กิ่งให้มันสะอาดเรียบร้อย
อันนี้เขาเป็นครูดนตรีนะครับแต่ธรรมัดทะแมงมากในเรื่องการทำการเกษตร
ว่าดนตรีไม่ได้เรื่อง
นะครับแต่วิชาตัวเองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
โอ้
ใช่ไหม
ได้เหมือนกัน เก่งอยู่ นี่ทำความสะอาดครับนี่
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองหรือเปล่า
<laughs>
นะฮะก็ดูอีกช่วงหนึ่งจะได้ชัดเจนขึ้น
อันนี้ถ้ามี น้ำยาเร่งรากเอามาป้ายตัวนี้เลยครับนี่ ป้าย นี่ป้ายมันจะเร่งทำให้มันออกอันนี้ชัวร์มากถ้ามีน้ำยาเร่งรากยังไงก็ออก
ครับ
โอเค
เดี๋ยวผมเตรียม
ตอนนี้เรา
ก่อน
จัดเองเตรียมเองนะครับบ้านนอกคอกควายไม่มีผู้ช่วย
มีดก็ไม่มีไว้ เอาอะ สงัดกูอะไรเนี่ย นี่พิธีกรเนี่ยสงัดอยู่แกวะ
ก็ให้ภาพเล่าเรื่อง ให้ภาพเล่าเรื่อง
ให้ภาพเล่าเรื่อง
ให้ภาพเล่าเรื่องนะครับ
ทำให้มันง่ายๆครับ
อันนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียม
เตรียมเชือกฟาง
เตรียมเชือกฟาง
ถ้าไม่มีเชือกฟางก็ใช้ไอ้ตัว นึกเยี่ยมวะ ไอ้ตัวหนีบดึงอะนะ ที่เบ็ด ไอ้ที่
ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้
บัตรรัด ไอ้เขาเรียก
ภาษา บัวตัวรัดเนี่ย
ไก่หำบ่ เคเบิลบ่ ไอ้เคเบิล
เคเบิลไท เคเบิลไทบ่
โอ้ รัดแบบนั้นเลย
มันสอดแล้วก็ไม่ต้องไปมัดแบบนั้น ทุก
แต่
ใช้
แบบนั้นจะเสียตังค์
เสียตังค์ แต่อันนี้
แพงกว่า
อันนี้แบบบ้านนอกคอกควาย บ้านนอกคอกควายเนี่ยประหยัด ประหยัด
เดี๋ยวผม
ประโยชน์
ประหยัดสูง เดี๋ยวผมหามุมสวยๆให้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีการตอนกิ่ง
นี่
ใครอยากตอนไผ่ซางหม่นหรือไผ่ทุกชนิดใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ทำแบบนี้ได้นะครับ
แต่ถ้าพวกกิมซุงเนี่ย พวกนั้นมันออกง่าย
อันนั้นมีรากอากาศ
มันมีรากอากาศ เราไม่ต้องไปตอน เราแค่เอาตัดไปแช่น้ำ
ปลูกเลย
แล้วก็เหยียบๆมันนิดนึง มันก็ออกแล้ว แต่พวกนี้มันต้องพิถีพิถันกับมันหน่อย ทำความสะอาดมัน แล้วก็ผ่าครับ
อ้าว ขั้นตอนหลังจากตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้ว
ปกติเขาจะใช้คัตเตอร์
ใช้คัตเตอร์นี้เรา
เราบ้านนอกคอกควาย
บ้านนอกคอกควาย ใช้เท่าที่มีนะครับ
นี่เขาจะไปลงทุนอหย่างกันแนวหมู่นั้น
ถ้าไม่มีอันนี้เอาปากกัด
ปากกัด ปากกัดไม่พอตีนถีบด้วย
อ้าว ผ่ากลางเรียบร้อยแล้วครับ
ผ่ากลางก็จะแหวก แหวกออกครับ ภาษาผมใช้คำว่าแหวกนะครับ
แหวกหญ้าให้งูตื่น
โอเค แล้วก็ทาบทับเข้าไปเลย ทับเข้าไปเลยครับ ให้มันหุ้ม เนี่ย ดู ให้มันอยู่ด้านใน ปัก ปัก โอเค
ดาโพดคันไก่คันมันซื้อมาใกล้ก็ต้องพอดีพอดี ถ้าเยอะมากมันก็อันนั้น
มัดเลยครับ
นี่คือขั้นตอนการตอนกิ่งไผ่ซางหม่นนะครับ สำหรับเพื่อนๆบ้านนอกคอกควายที่เข้ามาอยู่ สาธิตโดยคุณครูเพิ่ม นพวิทย์ ทวีชาตินะครับ
ออกไม่ออกก็
แอดมินเพจบ้านนอกคอกควาย มาแสดงฝีมือให้ดูเองเลยวันนี้จะๆนะครับ นับจากนี้ไป 1 เดือน มาพิสูจน์กันอีกหนึ่งครั้ง
เป็นจ่า
ว่าจะได้ผลหรือไม่
มาตั๋วไทบ้านบ่ ตั๋วพี่น้องบ่เนี่ย
นี่เป็นเทคนิคง่าย
ๆ ง่ายครับ ทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไร
อันนี้คือถ้าคุยในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจหรือการสร้างรายได้ กิ่งหนึ่งจะตกเท่าไหร่ครับครูเพิ่ม
ประมาณ ราคา 80 บาทครับ ถูกสุดก็ประมาณ 80
แล้วก็
ต่ำ โอ้ย 80 ถูกสุดก็ประมาณ 50 บาท
50 บาท สูงสุด 80
80 90 120 ก็ซื้อมาแล้วครับ 120
120 ก็ ก็ดูนะฮะ เราทำแป๊บเดียว บ้านนอกคอกควายสาธิตทำไม่นานนะฮะ
แล้วก็
อันนี้ 80 อันนี้ 80
อันนี้ใช้เวลา ไม่ถึง 2 นาที
2 นาทีได้เงิน 160 บาท
160 บาทแล้ว
160 บาท นี่คือตัวอย่างการสร้าง
เฮ็ดหยัง
การสร้างเศรษฐกิจ
การสร้างมูลค่า แล้วก็เสร็จก็เอาไปชำใส่ถุงดำอีกทีหนึ่ง
อนุบาลไว้
เอาไปวางขายได้
ก่อนไปขาย
ปลูกเองแล้วก็แบ่งพี่น้องก็ได้
แล้วความต้องการไผ่ซางหม่นในท้องตลาดเป็นยังไงบ้าง
ไผ่ซางหม่น มันเป็นไผ่ที่ใช้ประโยชน์เรื่องโครงสร้าง ใช้ลำ ใช้ทำกระท่อม ทำอะไรพวกเนี้ย
เป็นไม้ที่มีความแข็งแรงใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้คืออันนี้แค่ประมาณไม่น่าจะเกิน 3 ปีหรอกตัวนี้
ครับ
น่าจะ 2 เข้า 3 ปี คือลำมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ สังเกตดู อันนี้คือตัวแรกที่เอามา ตัวแรกเอามา ตัวนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วนี่ตัวนี้ พอปีแรกมันก็จะเห็นนี่เห็นไหมเนี่ยลำแรกเท่ากับประมาณนิ้วก้อย
ครับ
หนึ่ง นับดูเลยลำที่ 1 ลำที่ 2 เห็นไหมมันจะโตขึ้นไปเรื่อย ลำที่ 3 ตอนนี้น่าจะเป็น 4 4 5 แล้วนี่ลำที่ 6
ครับ
มันจะเพิ่มขนาดเข้าไปเรื่อยๆ แต่ปัญหาที่เจอก็คืออันนี้ปกปิดด้วยใบไม้เนี่ย ใบของเขาเองเนี่ยโอเคแล้ว แต่เอาดินเพราะว่ามันจะขึ้นหัวเร็ว
ครับ
ขึ้นหัวก็คือมันจะออกบนดินช้อนขึ้นไปเรื่อยๆ เราเอาดินมากลบ เราก็จะได้หน่อที่ใหญ่ขึ้น เดี๋ยว อันนี้ในปีนี้
ครับ
ปีนี้ถ้ามันออกเนี่ยมันจะใหญ่กว่าตัวนี้
อ๋อ ใหญ่เรื่อยๆ ใช่ไหม
ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งซางหม่นมันมีซางหม่นเล็ก ซางหม่นกลาง ซางหม่นใหญ่ มันก็มีลักษณะเหมือนไอ้พันธุ์มันเหมือนกัน
โอเค
มันก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆ จนพี่น้องอยากได้ไอ้บ้านไม้ไผ่ ก็เริ่มปลูก ว่ามันจะใช้ประโยชน์ในปีที่ 4 ปีที่ 5 ได้ อันนี้บ้านริมห้วยก็ใช้ประโยชน์แล้วมั้งนี่
น่าจะใช้ประโยชน์ได้แล้วครับ
ไม้ไผ่นี่ว่ากระตานเลย แปรรูปแล้ว
เออ มันสามารถตัดเอาไป เพราะว่าถ้าเราปลูก ชอบการปลูกป่าแล้วก็ใช้ประโยชน์เร็ว ผมมองที่ไม้ไผ่นะครับ ฝากพี่น้องไม้ไผ่ผมว่าโอเคเลย ได้กินหน่อด้วย
ได้กินหน่อ ประโยชน์หลากหลาย
โอ้ ได้กินหน่อ ไอ้ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ
ไล่ตั้งแต่ใบ
โอ้ ใบมหาศาลครับ โอ้ สะออนใบของบ้านริมห้วยเขาไหม นี่นะ
เนี่ย
ก็ติดจีนเลย ปุ๋ยทั้งนั้นเลยนี่
ใบก็ไปทำปุ๋ยอะไรต่างๆ เอาครูเพิ่มฝากเพื่อนๆ บ้านนอกคอกควายนะครับ เรื่องการต่อยอด การสร้างรายได้หรือการพึ่งตัวเองเรื่องการขยายพันธุ์ มันสำคัญยังไงครับ มันควรจะทำแบบไหนบ้าง
คือถ้าเรามองเรื่องการทำเกษตรหรือวิถีการของคนปลูกป่า
ครับ
นะครับ การพูดถึงการแปรรูปเนาะ อย่างการทำพันธุ์เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นไปได้ แล้วก็มันเป็นทางที่สวยงาม อย่างตอนนี้ไผ่ที่เราเห็นมีอยู่ประมาณ 4 5 6 7 กอเนี่ย
ครับ
นะครับ ถ้าเรา มาตอนกิ่งนะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ กอหนึ่งก็อย่างน้อยๆตอนนี้ก็ประมาณสัก
10 กิ่ง
10 กิ่งได้
10 กิ่ง ถ้าคิดเป็นเงินก็
ประมาณ 800
800 บาท
ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็ลอง คืออันดับแรกอันดับหนึ่งก็คือลองปลูกก่อน
ครับ
นะครับ ปลูกเพื่อสร้างความร่มรื่นให้กับโลกแค่นั้นก่อน แล้วค่อยมาคิดต่อเรื่องนี้ครับ
โอเคครับ บ้านนอกคอกควายก็ขอบคุณครูเพิ่ม ขอบคุณครับ คุณครูครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศการมาเรียนรู้
เดี๋ยวผมสิ
ด้วยกัน
มาบอกต่อ
เดี๋ยวเราก็จะทดสอบ
โอ้โห
ทำงาน
ทุกงานเลยตัวนี่
ทดสอบแล้วก็
กลัวเหรอวะ
ไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ แล้วก็ทดสอบในการตอนกิ่ง
ให้ไอทีปะ
เอาละครับ บ้านนอกคอกควาย EP นี้นะครับ ตอน
ไว้ตอนมือยัด
การตอนกิ่งไผ่ซางหม่น ก็คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ บ้านนอกคอกควายอำลาครับ สวัสดีครับ